เมื่อผู้วิจัยได้เลือกปัญหาการวิจัยที่เข้าข่ายลักษณะปัญหาการวิจัยที่ดีแล้ว สิ่งสำคัญประการแรกของการวิจัย คือการกำหนดคำถามการวิจัย หรือ Research Questions คำถามการวิจัยคือข้อความที่เป็นประโยคคำถาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ผู้วิจัยต้องการค้นหาคำตอบ ทั้งนี้คำถามการวิจัยควรเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ หรือไม่สามารถหาคำตอบได้จากตำรา หรือความรู้เดิมที่มีอยู่ก่อนแล้ว คำถามของการวิจัยเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้วิจัยจะต้องกำหนดขึ้น และนิยามปัญหานั้นอย่างชัดเจน เพราะปัญหาวิจัยที่ชัดเจนจะช่วยให้ผู้วิจัยกำหนดวัตถุประสงค์ ตั้งสมมติฐาน ให้นิยามตัวแปรที่สำคัญ ตลอดจนการวัดตัวแปรเหล่านั้นได้ ถ้าผู้วิจัยตั้งคำถามที่ไม่ชัดเจน จะสะท้อนให้เห็นว่า แม้แต่ตัวผู้วิจัยเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะศึกษาอะไร ทำให้การวางแผนในขั้นต่อไปของการวิจัยเกิดความสับสนได้ คำถามของการวิจัยจะต้องเหมาะสม หรือสัมพันธ์กับเรื่องที่จะศึกษา โดยควรมีคำถามที่สำคัญที่สุด ซึ่งผู้วิจัยต้องการค้นหาคำตอบมากที่สุด เพียงคำถามเดียวเรียกว่าคำถามหลัก หรือ primary research question ซึ่งอาจกำหนดให้มีคำถามรองหรือ secondary research question อีกจำนวนหนึ่งก็ได้ ซึ่งคำถามรองนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ในการตอบคำถามหลักที่เราต้องการคำตอบ ได้มีนักวิชาการแนะแนวทางในการเขียนคำถามการวิจัยในรูปคำถาม ซึ่งสามารถเขียนได้ 3 ลักษณะคือ 1. ประเด็นคำถามเชิงพรรณนา ได้แก่การกำหนดหัวข้อปัญหาวิจัยในรูปคำถามที่ว่า อะไรคือ อะไรเป็น หรือ what is การตอบคำถามดังกล่าว แสดงเป็นนัยยะว่านักวิจัยจะต้องอาศัยการวิจัยเชิงสำรวจ เช่น อะไรคือพฤติกรรมแปลกแยกของนิสิตนักศึกษาที่มีความเบี่ยงเบนทางพฤติกรรม อะไรคือพฤติกรรมการบริหารของผู้บริหารโรงเรียนดีเด่น และไม่ดีเด่น 2. ประเด็นคำถามเชิงความสัมพันธ์ได้แก่ การกำหนดหัวข้อปัญหาการวิจัยในรูปของคำถามที่มุ่งหาคำตอบว่า ตัวแปร x มีความสัมพันธ์กับตัวแปร y หรือไม่ หรือตัวแปร x พยากรณ์ตัวแปร y ได้หรือไม่ การสืบหาคำตอบของคำถามทั้งสองประเด็นนี้ แสดงเป็นนัยยะว่า นักวิจัยต้องออกแบบการวิจัยเป็นประเภทการศึกษาสหสัมพันธ์ หรือ correlation design เช่น อัตมโนทัศน์ของนักเรียนมีความสัมพันธ์กับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนหรือไม่ เพศ ผลการเรียนเดิม เกรดเฉลี่ย ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียน ทำนายความสำเร็จในการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้อย่างแม่นตรงหรือไม่ 3. ประเด็นคำถามเชิงเปรียบเทียบได้แก่ การกำหนดหัวข้อปัญหาวิจัยในรูปของคำถาม ที่มุ่งเน้นการเปรียบเทียบพฤติกรรม หรือปรากฏการณ์ที่สนใจ ระหว่างกลุ่มควบคุมที่มีการดำเนินการตามสภาวะปกติ และกลุ่มทดลองที่จัดกระทำทางทดลองขึ้น กล่าวอีกอย่างคือ รูปแบบของคำถามประเภทนี้ มุ่งหาคำตอบว่า มีความแตกต่างกันระหว่างกลุ่มตัวอย่าง หรือวิธีการที่นักวิจัยดำเนินการขึ้นหรือไม่ คำถามประเภทนี้ต้องอาศัยแบบการวิจัยเชิงทดลอง หรือการศึกษาย้อนรอยหาสาเหตุ มาใช้ในการสืบหาคำตอบ เช่น ผู้บริหารโรงเรียนดีเด่น และไม่ดีเด่น มีพฤติกรรมการบริหารงาน ด้านภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง การจัดการ การตัดสินใจ และการติดต่อสื่อสาร แตกต่างกันหรือไม่ เมื่อผู้วิจัยได้คำถามการวิจัยแล้ว ก็จะนำมากำหนดวัตถุประสงค์การวิจัย หรือ Research Objective ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากสามารถกำหนดคำถามการวิจัยได้ โดยผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ นักวิจัยมักจะคิดทบทวน เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา โดยอาศัยความรู้ ทฤษฎี และประสบการณ์ที่ผ่านมา รวมทั้งการสังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น หรือปรากฏการณ์ที่ใกล้เคียงด้วยเพื่อให้เกิดความแน่ใจในเรื่องที่ต้องการศึกษา ในที่สุด นักวิจัยก็จะสามารถเปลี่ยนจากประเด็นคำถามไปเป็นวัตถุประสงค์การวิจัยได้ ทั้งนี้การกำหนดวัตถุประสงค์การวิจัย เป็นการบอกเจตจำนงของผู้วิจัยว่าต้องการดำเนินการอย่างไร ต่อจากนั้นอาจกำหนดสมมติฐาน ซึ่งก็คือข้อความเชิงคาดคะเนที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างปรากฏการณ์ของตัวแปรตั้งแต่2ตัวแปรขึ้นไป แล้วเราจะมาเรียนในตอนต่อไปถึงเรื่องการเขียนคำถาม และวัตถุประสงค์การวิจัยว่าการเขียนที่ถูกต้องมีหลักการเขียนอย่างไร